Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, this is Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to use when and whenever in Thai sentences. So when it could be translated in many Thai words. For example, เมื่อไร เมื่อไร คุณโดนกัดเมื่อไร คุณโดนกัดเมื่อไร เมื่อไรเขาจะไปหาซื้อรถยนต์คันใหม่ เมื่อไรเขาจะไปหาซื้อรถยนต์คันใหม่ เมื่อใด เมื่อใด คุณจะกลับมาเมื่อใดล่ะ คุณจะกลับมาเมื่อใดล่ะ เมื่อใดหนอ ฉันจะลืมคุณ เมื่อใดหนอ ฉันจะลืมคุณ เวลาไหน เวลาไหน คุณตื่นนอนในวันหยุดสุดสัปดาห์เวลาไหน คุณตื่นนอนในวันหยุดสุดสัปดาห์เวลาไหน เวลาไหนที่คุณไปโรงเรียน เวลาไหนที่คุณไปโรงเรียน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ หนูได้เจอเขามาเมื่อไหร่ หนูได้เจอเขามาเมื่อไหร่ เวลาใด เวลาใด คุณมาเมื่อเวลาใด คุณมาเมื่อเวลาใด เวลาใดที่เธอดูทีวีเมื่อคืนนี้ เวลาใดที่เธอดูทีวีเมื่อคืนนี้ ตอนไหน ตอนไหน เมื่อคืนพวกเขานอนตอนไหน เมื่อคืนพวกเขานอนตอนไหน ตอนไหนที่คุณเห็นเขาเมื่อวานนี้ ตอนไหนที่คุณเห็นเขาเมื่อวานนี้ So you can use when in positive Thai sentences. For example, เมื่อ เมื่อ ทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อผมได้พบกับเขา ทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อผมได้พบกับเขา เมื่อเขาได้ฟังลูกบอก น้ำตาก็คลอเบ้าตา เมื่อเขาได้ฟังลูกบอก น้ำตาก็คลอเบ้าตา The next part you are going to learn about whenever. Whenever. Whenever can be translated in many Thai words. For example, เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตาม คุณโทรหาฉันได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ คุณโทรหาฉันได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ ฉันสวมหมวกเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกไปข้างนอก ฉันสวมหมวกเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกไปข้างนอก เมื่อไรก็ตาม เมื่อไรก็ตาม ฉันร้องไห้เมื่อไรก็ตามที่ได้ฟังเพลงนี้ ฉันร้องไห้เมื่อไรก็ตามที่ได้ฟังเพลงนี้ มาหาฉันเมื่อไรก็ตามที่คุณว่าง มาหาฉันเมื่อไรก็ตามที่คุณว่าง เมื่อใดก็ตาม เมื่อใดก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่ฉันพบเธอ เธอยิ้มให้ฉัน เมื่อใดก็ตามที่ฉันพบเธอ เธอยิ้มให้ฉัน เมื่อใดก็ตามที่ฉันดื่มสาเก ฉันจะปวดหัว เมื่อใดก็ตามที่ฉันดื่มสาเก ฉันจะปวดหัว ตอนไหนก็ตาม ตอนไหนก็ตาม เขายืนเคียงข้างฉัน ตอนไหนก็ตามที่ฉันมีปัญหา เขายืนเคียงข้างฉัน ตอนไหนก็ตามที่ฉันมีปัญหา ฉันยินดีที่จะช่วยคุณ ตอนไหนก็ตามที่คุณต้องการฉัน ฉันยินดีที่จะช่วยคุณ ตอนไหนก็ตามที่คุณต้องการฉัน Good job! You learn how to use when and whenever in Thai sentences. If you have any questions that you would like to know more than today, you can leave your comment below the video. So if you have any suggestions about my videos, you can leave comments below my video too. I will bring your suggestions to make videos and explain to you guys clearly in next video in the future. If you like learning Thai with me, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang. And if you want to watch me almost every day, you can click the bell icon for getting the notification from me. Thank you so much for learning Thai with me, watching me, and following my channel. See you later. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.